โอ้โห ดูดอกบัวดินสีเหลืองเนี่ย สวยงามมากๆเลยฮะ อันนี้ดอกนี้ยังบานไม่เต็มที่ฮะ โดนแสงมาแล้วก็สวยงามเลยทีเดียว นี่ ดอกบัวดิน ดอกบัวดินนี่ก็ เป็นไม้ที่มี ลักษณะหัวในดินเหมือนหอมนะเหมือนพวกหัวหอมเนี่ยแหละ ใบแล้วของเขาแบนๆนะ นี่ฮะ นี่ลักษณะใบแบนๆเหมือนใบพวกกุ้ยช่ายนะนะ มีหัวอยู่ใต้ดินนะก็ ถึงเวลาเขาก็จะออกดอกให้ชมสวยงามนะ ดอกที่บานก็จะเป็นแบบนี้ บานเต็มที่ นี่แหละ ดอกบัวดินฮะ